สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้นะคะก็จะถ่ายคลิปน้องแมวสวยๆมาฝากกับ FC ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เจ้าหมีทองด้วยค่ะพี่น้องหมีทอง หมีทองน้อยไอ้ลูกชายคนเล็กแม่ หมีทองน้อยครับ เดี๋ยวไปถ่ายคุณพี่ๆก่อน อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย อ๋อจะเสือทองเหรอลูกโอ้เสือทองลูกแม่หนาวไหมลูกหนาวไหม หนาวไหมครับ น่ารักน่าเอ็นดูน่ารักน่าเอ็นดูครับพี่น้อง เสือทองน้อยเห็นไหมคะเนี่ย เสือทองน้อยนั่งบนเก้าอี้พ่อเลย นั่งบนเก้าอี้พ่อเลยเหรอลูก คุณพ่อเมื่อไหร่จะมานะ คุณพ่อสำริดตุลากันเมื่อไหร่จะมานะดู นั่งบนเก้าอี้คุณพ่อเขาเลยเนี่ย เสือทอง อันนี้ใครเนี่ยใคร อันนี้ทำอะไรกันอย่ากัดกันนะลูกไม่เอานะลูกไม่เอาหนูอย่าเล่นซุกซนนะลูกหนูหมีทอง เที่ยวกัดพี่เขานะลูกเดี๋ยวพี่เขาเอาจริงนะหนูไม่สู้เขานะลูก <laughs> โอ้ยคันเกี้ยว ไปแล้ว ชอบก่อกวนคนอื่นนะเจ้าหมีทอง ครับผมชื่อเสือทองครับผมชื่อเสือทองครับ เสือทองเลยค่ะพี่น้องเอาดูคนนี้ล่ะ ใครมายืนอยู่เครื่องปิ้นเนี่ยใคร ผมชื่อสี่พันครับอยู่สูงนะลูกนะอยู่บนเครื่องปิ้นนะครับ อยู่บนเครื่องปิ้นนะครับ ไปแล้วค่ะพี่น้องไล่กันแล้ว โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักนะเอ็นดูจังเลยเนี่ย ใครเนี่ยน่ารักนะเอ็นดูจังลูกแม่ ป้าพี่น้องเบิ้งพี่น้อง งามงามค่ะเบิ้ง หนูชื่อเสือทองใช่ไหมลูกลูกรักของแม่ดูค่ะ น่ารักมากเลยค่ะแมวสดชื่น น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักมากเลยลูกน่ารักมากเลย ว้ายว้าวดูตากลมตากลม ตากลมปากนิดจมูกหน่อย นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ เอามาดูที่ทำอะไรเนี่ยแอบทำอะไรแอบทำอะไรเนี่ยแอบทำอะไรเนี่ยเจ้าทองดำนี่แอบทำอะไรลูกแอบทำอะไร จะแกล้งใครอีกล่ะลูกเอ้ย ทองดำเล่นละลูกเล่นกับโอ้ดูทองดำพี่น้องเบิ้งทองดำ ดูทองดำเนี่ยเขามีความสุขค่ะ เหยียดแข้งเหยียดขาสบายอารมณ์เลย สบายอารมณ์เลยใช่ไหมลูกมาหันหน้ามาหาแม่สิหันหน้ามาหาแม่สิ ดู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 อ้าวสวัสดี FC หน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อทองดำครับผมชื่อทองดำครับ ทองดำลูกแม่โอ้ย แอบแอบแอบน่าจะไปกัดใครไม่รู้ นั่นใช่ไหม มาแล้ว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 เจ้าตัวเล็กมาแล้ว เจ้าหมีทองดื้อๆค่ะพี่น้อง ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย อ้าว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  เล่นกันใหญ่เลยเล่นกันใหญ่เลยเอา เอาเล่นกันใหญ่แล้ว โอ้ใครขึ้นไปข้างบนอีกอ่ะชื่ออะไร มาหาแม่ที่ชื่ออะไร เดี๋ยวไปดู สวัสดีครับ ผมชื่อทองสี่พันครับ ผมชื่อทองสี่พันครับอันนี้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรชื่อเสือทองเสือทองจะไปไหนลูกแม่ เสือทองจะไปไหนครับ หันหน้ามาดูสิลูก <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง เสือทองจะไปไหนครับ เสือทองจะลงเหรอลูกมา ลงไหม เอาอันนี้ชื่ออะไรโอ้ทองเทาค่ะหนูชื่อทองเทาหนูเป็นผู้หญิงนะคะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ย ว้าว ทำไมสว่างจังเลยล่ะ คุณพ่อติดไฟให้เราใหม่แล้ว คุณพ่อติดไฟให้เราใหม่แล้วสว่างจังเลย สว่างจังเลยอ้าวตั้ม อันนี้มาอะไรมาทำอะไรกันเนี่ย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยลูกแม่ หนูชื่ออะไรเนี่ย หนูชื่อกวางทองค่ะกวางทองน่ารักจังเลยลูกแม่เลย เจ้ากวางทองด้วยค่ะพี่น้อง ก็เล่นตามภาษาเขานะคะก็มีความสุข หนูชื่อกวางทองค่ะหนูชื่อกวางทองค่ะอุ้ยน่ารักจังลูก อย่าแกล้งพี่นะลูกอย่าแกล้งพี่เดี๋ยวพี่แกกัดเอาเนี่ยแม่บอกแล้ว แม่บอกแล้วมากันกี่ตัวแล้วเนี่ยหยุดค่ะหยุด ดู หนูไม่ต้องไปหรอกลูกหนูอยู่กับแม่นี่แหละให้เขาหยอกกันเลยเอา ตามภาษาค่ะเขา เล่นหยอกกันฝึกทักษะการต่อสู้ แต่ห้ามกัดกันนะแม่จะตีเลยนะถ้ากัดกัน แต่ว่าไม่น่าจะกัดกันรุนแรงเพราะว่าเขา ทำหมันหมดแล้วค่ะ น้องทำหมันแล้ว พฤติกรรมก้าวร้าวก็จะลดลงก็จะไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า น้องน่ารักทุกตัวอยู่ด้วยกันยังมีความสุข ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ เสียงใครเสียงใครเสียงใคร เสียงใครเล่นหยอกล้อกันมา เสียงใครนะเล่นหยอกล้อกันมานี่ คุณพ่อเมื่อไหร่จะกลับนะคุณพ่อฤทธิ์ตุลากัน <laughs> น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้ยคุมพันมากเลย กวางท้องด้วยค่ะ อุดมสมบูรณ์กว่าเพื่อนเลยนะเนี่ยบันไดในบรรดาลูกรุ่นที่สองเนี่ย ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วหนูมานี่มาลูกมากวางทองมาหาแม่มา อันนี้ทองกวาว ทองกวาวตัวสีขาวทองกวาวตัวสีขาว ทองกวาวนี่ขนสีขาวจั๊วะเลยค่ะพี่น้อง ขนขาวขาว ทองกวาวขนสีขาว เมื่อไหร่คุณพ่อจะมานะ เมื่อไหร่คุณพ่อจะมานะ ทองกวาวขนสีขาว ทองกวาวด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ครูคำพันธุ์ที่เฮ็ดไอ้ผัดเผ็ดกบเด้อค่ะพี่น้อง ที่เฮ็ดผัดเผ็ดกบให้กินเด้อ ที่ครูคำพันธุ์เอากบมาจากนานะคะ เศรษฐกิจพอเพียง เอากบมาจากนา วันนี้จะทำกบ อาทิอ่อมกบค่ะพี่น้อง อ่อมกบใส่ผักชี เพราะว่าครูคำพันธุ์เก็บผักชีมา ก็ที่เป็นว่าดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ บ่ต้องได้ซื้อได้หยัง อ่อมใส่ผักชีลาวค่ะพี่น้อง คือที่แซ่บ หอมหินหินนะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวที่อ่อมใส่ผักชี ที่บ่ผัดกับเผาแล้วค่ะพี่น้อง ที่อ่อมเอา อ่อมหอมๆ กินฮ้อนๆ ว้าย ทำอะไรครับ เล่นเล่นเล่น เดี๋ยวแม่ก็จับเข้ากรง ถ้าทำกับข้าวนี่ออกมาวุ่นวายเนี่ย แม่ไม่ได้ทำเลยนะ มา เดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวแล้วนะครับ แม่จะทำกับข้าวแล้วนะครับ อันนี้ใครเนี่ย กวางทอง เสือทอง เสือทองค่ะ เสือทองแอบใครไม่รู้เนี่ย แอบใครลูก แอบใคร ใครกำลังวิ่งมา ฮะ แอบใคร แอบใคร นี่นะ หมีเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย ดูเสือทอง สวย ตาสวยมากเลย เสือทองก็ตาเหมือนเสือ กวางทองก็ตาเหมือนกวาง นี่เสือทอง ตาเหมือนเสือเลยค่ะ สวยน่ารักมาก เสือทองเล่นอะไรอะลูก ดูอะไร ดูพี่เขาเล่นกันเหรอลูก นี่เสือทอง เบิ่งปากด้วยค่ะพี่น้อง สีชมพูงามงาม ปากนิดจมูกหน่อย ครูคำพันธุ์ก็คอแหบอีกแล้วค่ะพี่น้อง สอนเด็กน้อย เสียงดัง เด็กน้อย 31 คนนะคะ เด็กน้อย ป.1 ถ้าเฮาเสียงบ่ดังมันก็บ่ม่วนค่ะพี่น้อง ทำอะไรก็ทำให้แบบสุดๆ ไปเลย สอนก็สอนให้เต็มที่ ให้เด็กมีความสุข สนุกสนาน มีบรรยากาศในการเรียนการสอน เด็กเราก็จะอ่านออกเขียนได้อะค่ะ ทำอะไรทำด้วยใจ จิตวิญญาณความเป็นครูอะค่ะ สอนเด็กด้วยใจ อุทิศทุ่มเทเสียสละ เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ในช่วงที่เราทำหน้าที่อะไร เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ในช่วงนี้ก็ถ่ายคลิปน้องแมวให้กับผู้ชมได้ดูค่ะ ก็ต้องถ่ายทำให้เห็นวิถีการดำรงชีวิตของน้องแมว สวยๆค่ะ ตามไปเบิ้งอีกกันนะคะ เจ้าทองดำ ทองดำ แอบใครล่ะลูกปะแต่แม่ไปดูด้วยปะทำอะไรกันอยู่ในห้องครัว โอ้โหจะวิ่งมาแล้ว อันนี้เป็นห้องครัวเด้อค่ะเด้อห้องบ้านพักครูสถานที่ก็ที่คับแคบ คับแคบอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อยู่ได้อยู่ค่ะ อยู่ตามอัตภาพ อันนี้ก็ถ่ายอยู่ในห้องครัวเด้อค่ะ ถ่ายอยู่ที่ห้องครัว โอ้ยไปอีกแล้ว นี่ค่ะ เล่นกัน โอ้ย อันนี้ใครเอ่ย สวัสดี FC ก่อนลูก หนูชื่ออะไรเนี่ย หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร น่ารักจังเลยลูก ชื่ออะไรครับ โอ้โห น่ารักจังเลยในแม่ดูหน้าดิ อันนี้คือทองสี่พันด้วยค่ะพี่น้อง เอาดูได้ไปกัดตูดพี่เขาทำไมล่ะลูก ดำ ไอ้ดำนี่ดื้อมากเลยนะ มีทองเนี่ยค่ะ ตัวเล็กเนี่ย น้องลูกคนสุดท้องโคมพันเนี่ย ดื้อ ดื้อ ดื้อสุดๆค่ะพี่น้อง ไปกัดก้นอ้ายไหม ไปกัดก้นอ้าย <laughs> อ้ายกับมันไส้แกไล่คุ้ม ไล่คุ้มน้องซะบัดเนี่ย ก็มีความสุขนะ ถ้าพี่เขาไล่ตามอ่ะ ไอ้มีท้องนะคะ ใครแอบอยู่นะ ใครแอบอยู่นะ โอ้เสือทอง เสือทองแอบแล้วลูก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ทำอะไรล่ะลูกทำอะไรทำอะไร อันนี้ก็คือฝนเล็บค่ะ ฝนเล็บ อยู่นี่แหละลูกดูกับแม่นี่แหละอ่ะอ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อยปิดคลิปให้แม่หน่อยโอ้แต่น่าน่าน่าหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาลูกหันหน้ามาปิดคลิปนะคะ พบกับ ครูพันธุ์ ตุลากันแล้วกันน้องเหมียวเหมียวคลิปหน้านะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี